นะครับวันนี้เดี๋ยวก็จะพามา ยิงตัวนี้ครับ 5.56 นะครับ ขนาด M4 นะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ M4 นะครับ ดูนะครับเป้าที่เรายิงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ
เฮ้ย ยังไปเด้อ
พอ
มันมีวิธีการหา
เราใส่สีหิตแล้ว
ลองบ่ คุณจะคล้องก็ได้ แล้วไปหามาแทน
เป้าแรกกันเด้อ
เร่งขึ้นอีกเพื่ออีกนิดนึง มันกินตำ
เอา ไก่โพสนั่นเพียนน่ะ
เป็นเผ็ดไก่หน่อย
เออไกลๆเลย บ่ถือ <laughs> ว่าแล้ว บ่ถือ บ่ถือ เพิ่งถือ
เออหู้แล้ววันนี้
เป็นไง
ทำบันไดก็แลนคือเก่าเนาะวะ
มันบ่ถือวินัยคำมันถือมันก็หู้ใหญ่จงโปงตัว
บอมันถืออยู่ลูกค้าของเก่าเลย
บ่
เออ
จับแหละแบตเบิด
บอไม่ดับมันไอ้พักหน้าจอซื้อ เบิ้งยิงแบบเป่าไกลนี่เบิ้ง
อันเนี้ยเอาออกไปเมื่อกี้เนี่ยไปซื้อกระสุนดิ
แปลว่าผีกว้านบ่ได้ซื้อ
อ๋อแปล
แม่งก็ยิงมาถือวะระยะนี้วะ
คือมัน มีในคือเร่งต่ำเหรเบิ่งคือเร่งต่ำเหรอวะ
มันต่ำบ่
บ่เบิ่งมันเบิ่งคือแบบคือมันต่ำๆเลยไปเบิ่งอยู่สิ
มันต้องปรับศูนย์หน่อยบ่เบล ปรับศูนย์หน่อยลงบ่วะ
ศูนย์ใหญ่ยิ่งระยะไกลไปปั๊บขึ้นหน่อยไหม
วินัยบ่ใส่หูฟังไงเนาะ
เอาตัวล่างเด้อ
ล่างสุดบ่
บ่ตัวเกือบตัวทึ่งไหม
ตัวล่องสุดล่องล่าง ดีสองนับจากข้างล่างมันบ่
อืม
อ่า
โอ้โห ยอด
เข้าเว้าไว้ว่าอดีสองจากข้างล่าง
มันเอาเครื่อง
มันยิ่งเงินโอ้ยบัดนั้นบอกเมนยังดี จะอีหยัง
จัดให้หมดแผ่น
เดี๋ยวอยู่สี่นัด
เขาไปซื้ออยู่ไสวะน้ำมันเนี่ย อยาก
ลาซาด้า
ถ้า
มัน
มันเข้า
สไลด์เรา
ห้างญี่ปุ่น
มาซี
ดิโอ้ เฮาน่ะอยากซื้ออยาก
จังหวะนี้หูดับไปสองมือ
เฮาน่ะอยากล้างปืนตัวเนี่ย
ลาซาด้า
พอเฮาเบิ่งแล้วแม่งโคตรสนิมขึ้น
จังหวะนี้หูดับไปสองมือ
แบบขึ้นแบบ นี่นะ มันเป็นห้อยสนิมไหม
เอาเด้อตามสเต็ปในหูที่เร่งแล้ว
ไฟแตกมากเลยวะ
เชีย โอ้ไปแล้วมัน <laughs> ยานไปแล้ว
เชี่ยละบอ
เอาแล้วแต่ไหนเพื่อน โอ้ยงานหลูกยังมาสุดเลย โอ้ยเนาะ มาคือออกมาคือออก
เดี๋ยว
มันสิคำก่อนเร็ว ลีลาเหรอ ไอ้คือลีลาเดี๋ยววะ สิคำก่อนเหรอเพื่อน
ตัวตั้งเหรอวะ
ตังแล้ว
เบิดว่ะซี
พอจบ
เขาอย่าท้ายเขาลงเขาปล่อยเขาไปเขาบไดดึงข้างหลังเขา ยิ่งแผ่นเลดแผ่นเพจได้บริกันนี้นะ ถือข้อนัด บอกว่าจะใส่เด้อมันจะเขาลูกเรื่องมันจะเขาลูกเรื่อง
เฮ้ยอย่าว่าบ่ถือเถอะ
ถือมันก็ลงตัวแผ่นเลเพจ
ฮะ
ตัวยิ่งหยัง
นี่มันเปลี่ยนนี่วะ
ถือข้อนัด
อย่าว่า